คำอธิษฐานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสารของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนื่องในวันคนจนโลกครั้งที่ 5 ท่านจะมีคนยากจนอยู่กับท่านเสมอ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็นคนจนคนแรก คนยากจนที่สุดของคนจน เพราะพระองค์เป็นตัวแทนของพวกเขาทั้งหมด พระพักตร์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเปิดเผยแก่เราคือ พระบิดาเพื่อคนจน และใกล้ชิดกับคนจน งานทั้งหมดของพระองค์ยืนยันว่า ความยากจนเป็นสัญญาณที่เป็นรูปธรรมของการมีอยู่ในหมู่พวกเรา ผู้ยากไร้ ซึ่งจะอยู่กับเราตลอดเวลา คือศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระองค์ขอให้เราจำพระองค์ในชีวิตของพวกเขา เพื่อให้เราได้รับการประกาศผ่านทางพวกเขา เพื่อเราจะได้ค้นพบความสามัคคีและการแบ่งปัน สอนให้เราใช้เสียงของเราเพื่อพวกเขา และยังเป็นเพื่อนของพวกเขา ที่จะรับฟังพวกเขา เพื่อทำความเข้าใจและต้อนรับพระปรีชาญาณล้ำลึก ที่พระองค์ต้องการสื่อสารกับเราผ่านพวกเขา พระองค์ทรงเรียกเราให้เปิดใจของเรา ที่จะรับรู้ถึงการแสดงออกถึงความยากจนมากมาย พระอาณาจักรของพระองค์ผ่านวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับศรัทธาที่เรายอมรับ หากเราไม่รู้จักคนจน เราทรยศต่อคำสอนของพระองค์ และไม่สามารถเป็นศิษย์ของพระองค์ได้ พระจิตเจ้าข้า ความรักของพระบิดาและของพระบุตรที่หลั่งไหลเข้ามาในใจเรา พระองค์ได้ทรงปลุกเร้าความห่วงใยด้วยความรักต่อคนยากจน ที่ชักชวนให้เราแสวงหาความดีของพวกเขาอย่างแท้จริง ให้ความถ่อมใจแก่เรา ให้ตระหนักว่าเราก็ยากจนเช่นกัน เพราะด้วยวิธีนี้เท่านั้น ที่เราจะสามารถจดจำพวกเขาได้อย่างแท้จริง และทำให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา เป็นเครื่องมือแห่งความรอด ให้ความกระจ่างและเสริมสร้างสมาชิกของรัฐบาลและสถาบันของโลก เพื่อให้พวกเขามุ่งมั่นที่จะสร้างโลกที่ดีขึ้น บนพื้นฐานของความยุติธรรม นักบุญดาเมียนเดวิสตา อัครสาวกของคนโรคเรื้อน อธิษฐานเพื่อชายและหญิงจำนวนมาก ที่การระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสในปัจจุบัน เป็นผู้มีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของผู้ได้รับผลกระทบนับล้าน อาเมน